ทำเอาใครหลายคนต่างสงสัยครับเมื่อพบว่าจู่ๆเนี่ยนักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างสาวปูมัณฑนาไม่รู้ว่าไปโกรธใครมาเกลียดอะไรใครมาจากไหนครับออกมาโพสต์ข้อความรัวๆด่าทอบุคคลปริศนาท่านหนึ่งโดยเธอใช้คำเรียกว่าเจ้าพ่อสื่องานนี้บอกเลยว่าชาวเน็ตรอใส่ใจกันเพียบ ปูมัณฑนาเริ่มเคลื่อนไหวจากโพสต์แรกครับเมื่อ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาว่ากลัวแพ้ชิงถอนคดีหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ กันยายนทั้งหน้า Facebook และ Instagram ส่วนตัวของปูมัณฑนาก็มีการผุดโพสต์ขึ้นมาเรื่อยๆในทำนองที่ว่าแต่ก่อนไม่เคยด่าใครจะโกรธยังไงก็ไม่เคยด่าแต่ตอนนี้ไม่ค่อยอดทนด่าให้จำกันไปต่อมาครับเนื้อหาของโพสต์แต่ละโพสต์ของสาวปูครับที่มีการโพสต์ลงในโซเชียลเนี่ยมันก็เริ่มมีถ้อยคำที่เรียกว่ารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นหน้าตัวเมียเจ้าพ่อสื่อมีเมียน้อยหนักกว่านะคะขอให้สิ่งที่ทำกับหลวงปู่แสงย้อนเข้าไอ้หน้าตัวเมียคนนั้นด้วยเถอะสาธุเจ็บใช่ไหมคะเอาให้สุดนะคะเพศแม่สู้ๆแฮชแท็กหน้าตัวเมียแฮชแท็กนิวแคลิโดเนียนนอกจากนั้นยังมีการกล่าวหาว่าเจ้าพ่อสื่อที่เธอกล่าวอ้างนั้นซุกเมียน้อยโดยที่ลูกเมียยังไม่รู้และยังสร้างเพจอวตารขึ้นมาเพื่อทำร้ายคนอื่นอีกด้วยโดยเธอบอกว่าเจ้าพ่อสื่อสปอนเซอร์อวตารไว้ทำร้ายคนเป็นลูกเมียน้อยซุกเมียน้อยเมียอายุ สี่สิบเก้าทราบเรื่องยังคะและก็มีการโพสต์อีกนะครับว่ากลัวแพ้ก็ชิงถอนคดีกลัวแฉก็แอบเคลียร์หลังบ้านใช้สื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามใช้เส้นตำรวจเลี้ยงอวตารรังแกเพศแม่หน้าตัวเมียลูกเมียคงภูมิใจน่าดูนะคะและก็ยังโพสต์อีกนะครับว่าใช้เพจอวตารไว้ทำร้ายคนเพราะตัวมันไม่มีปัญญาสู้ซึ่งซึ่งหน้าหลบอยู่ใต้กระโปรงเพจขี้ข้านิสัยขี้ขลาดตั้งแต่เด็กจนแก่อย่างไรก็ตามครับการโพสต์ของสาวปูมัณฑนามีการปิดคอมเมนต์จำกัดการแสดงความคิดเห็นซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปเลยครับว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับสาวปูกันแน่เธอจึงออกมาโพสต์เดือดขนาดนี้รอติดตามครับ